หลังจากที่สมเด็จพระหน่อพุทธางกูรได้เสด็จสวรรคตเนี่ย พระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทนก็คือ สมเด็จพระรัฐาธิราช ซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียงห้าพรรษา มีอายุห้าปีอ่ะเด็กน้อยห้าปีอ่ะฮะ ขึ้นครองราชย์แทน ทำให้สมเด็จพระชัยราชา ทำการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดโคกพระยาอันนี้ตามพงศาวดารนะครับ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางตามรอยซีรีส์แม่หยัวที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อิงประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อยครั้ง โดยผู้มีบทบาทสำคัญนั่นก็คือ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ หรือแม่หยัวนั่นเองครับ สถานที่ทางประวัติศาสตร์สำคัญที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาจะอยู่ในบริเวณแถบคลองสาบัวและคลองปลาหมอ อันเป็นจุดปะทะลอบสังหารแม่หยัวและขุนวรวงศา โดยมีวัดร้างสำคัญที่อยู่ในบริเวณนี้ได้แก่ วัดแร้งและวัดไหลสอ ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ระบุชื่อวัดแร้งว่าเป็นสถานที่เสียบประจานแม่หยัวและขุนวรวงศา ปัจจุบันพื้นที่วัดแร้งเป็นเพียงโคกเนินโบราณสถาน ปัจจุบันมีการสร้างศาลแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ไว้บนเนินโบราณสถานนี้ มีนักท่องเที่ยวเดินทางตามรอยสถานที่ทางประวัติศาสตร์นี้อย่างไม่ขาดสาย ส่วนวัดไลสอ ปัจจุบันยังมีหลักฐานทางโบราณคดี เป็นซากเจดีย์ ผนังอาคาร และชิ้นส่วนพระพุทธรูปหลายองค์ น่าจะเป็นวัดที่อยู่ร่วมสมัยในเหตุการณ์ครั้งสำคัญนี้ด้วยครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็น เนินโบราณสถานเดิมนะ ซึ่งผมเคยมาเมื่อราว สี่ห้าปีก่อนนะยังรกอยู่เลย ตอนนี้เขาก็ มีการสร้าง อ่ามีการสร้างศาล ท้าวศรีสุดาจันทร์ไว้ด้านบนนะ แต่ตรงนี้จะมีพวกโคกอิฐอยู่นะ แล้วก็มาด้านล่างเนี่ยผมก็ยังเห็นอยู่ นี่เป็นเศษอิฐนะครับ อิฐเก่าทั้งนั้นนะตรงเนี้ย คือที่วัดแร้งเนี่ยจะหลงเหลือหลักฐานเพียงประมาณนี้แหละ เป็นเพียงโคกอิฐเท่านั้นนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้พาไปชมพื้นที่บริเวณโคกวัดแร้งตามพงศาวดารที่กล่าวถึงว่าเป็นสถานที่เสียบประจานท้าวศรีสุดาจันทร์แล้วก็ขุนวรวงศาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเนินสูงมีการ สร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมา สร้างเป็นศาลของท้าวศรีสุดาจันทร์ไว้ด้านบนนะครับ แต่เราก็ยังเห็นโคกอิฐ นะเป็นลักษณะเป็นอิฐเก่าโบราณเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ ถัดมาเล็กน้อยนะ เราก็จะเห็นตรงนี้จะเป็นคลองปลาหมอ ซึ่งคลองปลาหมอเนี่ยก็ มีระบุในพงศาวดารเช่นกันว่าเป็นสถานที่ดักสังหาร ท้าวศรีสุดาจันทร์แล้วก็ขุนวรวงศานั่นเอง นะหลังจากที่สังหารแล้วเนี่ยก็ไปเสียบประจานไว้ที่วัดแรงนะตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยคลองปลาหมอมีการปรับพื้นที่นะผมได้ถามลุงที่มาช่วยดูแลบริเวณ โบราณสถานโคกวัดแรงเนี่ยบอกว่าจะมีการปรับพื้นที่ สร้างหมู่บ้านนะ ไม่รู้ว่าต้องถมสูงแค่ไหนนะเพราะว่าบริเวณนี้เป็นที่รับน้ำเวลาหน้าน้ำมาเนี่ยตรงนี้มันท่วมหมดเลยนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยผมไม่ได้มานานเลยเนี่ยผมมาเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เดิมตรงนี้มันรกมากแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงหน้าแล้งเนี่ย ก็แห้งเหือดเหมือนกันน้ำน้ำแห้งเหือดไปเลยแล้วก็ดินแตกระแหงนะบริเวณตรงนี้ คือสภาพคลองแต่ก่อนก็คงจะเป็นเส้นทางสัญจรหลักอีกเส้นทางหนึ่ง เพราะว่ามันเชื่อมกับ คลองสระบัว บริเวณตรงข้ามที่เป็นคลองเชื่อมกับคลองสระบัวเนี่ยจะมีวัดอีกวัดหนึ่งก็คือ วัดลายสออยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดแร้ง ปัจจุบันเนี่ยข้ามไปไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ มันผ่านช่วงหน้าน้ำมา เล็กน้อยเองประมาณไม่ถึงเดือนอะ น้ำมันยังขังอยู่มันข้ามไปไม่ได้ ก็คือวัดลายสอนะยังพบหลักฐานเป็นซากเจดีย์แล้วก็ซากอาคารวิหารซากพระพุทธรูปหลายองค์เลย แล้วก็มีซากเจดีย์ด้วยจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปนะบริเวณนี้ก็เป็นมณฑล เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องในสมัย ที่ขุนวรวงศาได้ขึ้นครองราชย์ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนะตามเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่หลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับ ครับจากวัดแร้งนะครับบริเวณมีที่มาคาเฟ่นี่แหละเราจะไปที่วัดลายสอกันนะก็เดินออกมาบริเวณถนนนะครับจะมีทางเข้านะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดหน้าน้ำเนี่ยน้ำมันจะท่วมขังอยู่ ซึ่งมันข้ามไปไม่ได้เป็นบริเวณคลองเดิมด้วย เดินมาเล็กน้อยครับไม่กี่สิบเมตรเอง เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับตรงนี้จะมีทางเข้าไปวัดลายสอครับ นี่นะครับเดินมาประมาณ ประมาณห้าสิบเมตรอ่ะ สามสิบถึงห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับ จะมีตรงนี้ จะมีป้าย S ใบไม้มันบังอยู่ ป้ายน้ำอัดลม S นะแล้วก็มีคล้ายๆเป็นป้อมตำรวจตรงนี้ จะมีทางเข้า ตรงนี้ไปวัดลายสอได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เลาะตามบ้านไปเลย
อ๋อเข้าได้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ซ้าย
<laughs> เห็นเขาบอกไว้อยู่ว่าเข้าทางนี้กัน
ได้ ใช่ใช่เข้าไปเลยได้เลยครับ
ขอบขอบคุณ
เลาะตามบ้านนี่แหละไป
ครับ อ๋อสงสัยจะกลายเป็นบ้านร้างอีกแล้วละมั้งตรงนี้ เราไปตรงนี้เลยครับ ให้เราไปตรงนี้นะ
รกหน่อยนะท่านที่จะเดินทางมาเนี่ยให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นดีๆนะครับ เพราะว่าอาจจะเจอสัตว์มีพิษได้ เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยทางเข้าวัดแร้งก็มีบ้านร้างอยู่ด้านหน้าตอนนี้ทางเข้าวัดไลสอมีบ้านร้างแทนละ เนี่ยมันจะมีช่องทางเข้าไปอย่างเงี้ยแสดงว่ามีคนเดินทางมาเที่ยวกันเยอะ อืมถึงแล้วฮะเห็นเจดีย์แล้ว อ๋อแต่ก่อนนี่มีกำแพงกั้นเลยนะ เขาทุบกำแพงออกแล้ว กำแพงไม่มีแล้ว ทุบออก ถึงแล้วครับ นี่นะ วัดไลสอ โอ้โห เหมือนอยู่ในดินแดนลับแลเลย จากบริเวณที่ เป็นปัจจุบันนะเข้ามาในส่วนในป่าเจอวัดร้าง นี่แหละครับบริเวณ มณฑลที่เกี่ยวเนื่องในประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะที่มีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินอยู่หลายครั้งมากเลย เพราะว่าช่วงนั้น มีการแย่งชิงแผ่นดินอยู่ อยู่บ่อยครั้งอ่ะคือกษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์สมัยอยุธยาช่วงนั้นก็คือแบบ มีพระพระชันษาที่น้อย ตั้งตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระรัฐาธิราช นะ ก็มีพระชันษาเพียงห้าพรรษา แล้วก็ ถูก สำเร็จโทษ ที่วัดโคกพญา แล้วก็มีพระชราชาขึ้นครองราชย์แทน หลังจากนั้นปุ๊บก็มี พระยอดฟ้าครับก็ถูกสำเร็จโทษเหมือนกัน อ๋อบริเวณนี้มีการถางโล่งน่าจะมี กลุ่มจิตอาสามาช่วยกันถางถางทาง ให้มันโล่งขึ้นปกติตรงนี้รกเลย เราก็จะเห็นซากพระพุทธรูปหลายองค์เลยนะครับแล้วก็มีซาก ผนังอาคารด้วย ยังหลงเหลืออยู่ตรงนี้ก็จะเป็น อาคารวิหารเนาะ แล้วก็มีเจดีย์อยู่ด้านหลัง เป็นสภาพเดิมๆเลยครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณวัดลายสอนะครับก็เลยมานั่งเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเลยนะครับบริเวณนี้ก็คือว่ามีความเกี่ยวข้องในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาครั้งสำคัญในช่วง ปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เล่าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยสมเด็จพระหน่อพุทธางกูรนะครับพระหน่อพุทธางกูรเนี่ยก็จะมีพระราชโอรสก็คือพระรัฐาธิราช แล้วก็ในช่วงนั้นนะครับก็มีพระญาติด้วยนะเป็นเชื้อพระวงศ์ก็คือ มีพระชัยราชาแล้วก็พระเทียนราชาซึ่งน่าจะเป็น พระอนุชาต่างมารดา หรือเป็นพระญาติ ห่างๆนะครับ ซึ่งก็มีเชื้อพระวงศ์อยู่นั่นเองนะครับ หลังจากที่สมเด็จพระหน่อพุทธางกูรได้เสด็จสวรรคตเนี่ย พระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทนก็คือ สมเด็จพระรัฐาธิราชซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียงห้าพรรษามีอายุห้าปีอ่ะเด็กน้อยห้าปีอ่ะฮะ ขึ้นครองราชย์แทน ทำให้สมเด็จพระชัยราชา ทำการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดโคกพระยาอันนี้ตามพงศาวดารนะครับ คือสำเร็จโทษเด็ก ตอนอายุห้าปีขึ้นครองราชย์ผ่านมาได้เพียงห้าเดือนเท่านั้นเองก็ถูก สำเร็จโทษไป ก็เป็นเรื่องปกติครับก็คือว่าสมัยนั้นก็คงคิดว่าเด็กอายุห้าปีจะครองแผ่นดินได้ยังไงนะครับ สมเด็จพระชัยราชาก็ขึ้นครองราชย์ไปก็มีพระสนมเอกก็คือ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์อันนี้หลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับตอนนี้ละครก็กำลังดังด้วยนะซีรีส์แม่หยัว หลังจากที่มีสนมเอกนะครับก็มีพระราชโอรสก็คือ สมเด็จพระยอดฟ้าแล้วก็พระศรีสินนะ แล้วก็ช่วงเวลานั้นนะครับ ก็มีเรื่องราวทางการเมืองเกี่ยวกับเรื่องข่าวโลกีนะครับ ได้กล่าวว่าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ย ได้ลอบ ลอบเป็นชู้กับ ขุนชินราช หรือคุณวรวงศานั่นเองนะครับก็ลอบเป็นชู้กัน ก็เลยตั้งท้องตั้งครรภ์ ใน บันทึกของชาวต่างชาติคือเมเดปินโตเนี่ยซึ่งอยู่ร่วมสมัยกับพระชัยราชา ได้เขียนไว้นะครับว่า แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์หรือแม่หยัวเนี่ยได้ทำการวางยาพิษ วางยาพิษพระชัยราชา วางยาพิษใส่นมอ่ะ ก็เพียงห้าวันพระชัยราชาก็เสด็จสวรรคต ส่วนพระราชวงศาวดารของไทย ได้กล่าวไว้เพียงว่าเสด็จสวรรคตด้วยด้วยธรรมชาติอ่ะอาจจะเป็นด้วยโรคภัยอะไรต่างๆเป็นปกติไม่ได้ถูกสังหารนะครับแต่ไม่ได้ปิ่นโตเนี่ยได้เขียนว่าถูกลอบวางยาพิษ ทีนี้หลังจากที่ สมเด็จพระชัยราชาได้สวรรคตไป ลูกชายคือพระโอรสเนี่ยก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนก็คือพระยอดฟ้าพระยอดฟ้ามีอายุเพียงสิบเอ็ดปีนะ อายุน้อยมากเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะครับก็เลยมีแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นี่แหละคอยชักใยอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นผู้สำเร็จราชการแทนนะครับแต่มีพระยอดฟ้าเนี่ย เป็นพระเจ้าแผ่นดินอ่ะเหมือนมีแม่คอยคุมอยู่คือเด็กน้อยจะครองแผ่นดินยังไงใช่ไหมครับ ก็มีท้าวศรีสุดาจันทร์นี่แหละนะครับที่สำเร็จราชการแทนแทนพระองค์พระยอดฟ้า พระเทียนราชานะครับพระเทียนราชาก็ ซึ่งเป็นน้อง น้องของพระชัยราชานะได้ เสด็จออกผนวดอยู่ที่วัดราชประดิษฐาน เพราะว่าช่วงนั้นก็คือว่าแผ่นดินมันรุ่มร้อนอ่ะหลายอย่างนะครับก็คล้ายๆว่าหนีราชภัยไปแล้วก็ไปบวชนั่นเอง ต่อมาเนี่ยแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ก็ก็ตั้งครรภ์ใช่ไหมครับก็ต้องคลอดออกมา ก็เป็นพระธิดา ทำไงทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นข้อครหาต่อ ขุนนางในพระราชวัง ก็เลยมีการ เรียกประชุมกันนะครับแล้วก็แต่งตั้งขุนวรวงศาเนี่ยเป็นพระราชาผ่านพิธีบรมราชาภิเษกเลยนะ ในพงศาวดารไทยเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ก็เลยทำการ สำเร็จโทษพระยอดฟ้า ด้วยท่อนจันทร์ที่ วัดโคกพญา ซึ่งผมก็แปลกใจนะหลายท่านก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ยจะยอมที่จะ ฆ่าลูกตนเองเลยหรืออันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของหลายๆคนเหมือนกัน ก็เลยบางคนก็เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของพระองค์อาจจะเป็นลูก ของพระราชากับพระสนมองค์อื่นก็ได้แล้วท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ย ก็มาทำการเป็นแม่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อคิดเห็นหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือว่าพระยอดฟ้าถูกสำเร็จโทษ นะส่วนในบันทึกของชาวต่างชาติเนี่ยคือเมเดปินโต ได้บอกไว้นะครับว่าถูกวางยาพิษครับ นะพระยอดฟ้าถูกวางยาพิษ แล้วก็ให้ขุนวรวงศาเนี่ยมาขึ้นครองราชย์ ส่วนในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวันวลิต ก็เขียนไว้ตรงกันกับ เมเดปินโตนะครับว่า ถูกลอบวางยาพิษเหมือนกัน แต่พงศาวดารไทยเขียนว่า ถูกสำเร็จโทษที่วัดโคกพญาแต่นี่ก็คือให้เป็นข้อมูลไว้นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือว่า สิ้นพระชนนั่นแหละนะพระยอดฟ้าสิ้นพระชนนั่นแหละแล้วก็ขุนวรวงศาก็ขึ้นมา ในช่วงนั้นนะครับก็เลยทำให้มีขุนนางต่างๆเนี่ยไม่เคารพศรัทธาในตัวขุนวรวงศาเพราะว่ามาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมีการวางแผนที่จะ ปลงพระชนขุนวรวงศานะย้อนกลับไปก็คือว่าช่วงที่พระยอดฟ้าขึ้นครองราชย์เนี่ยประมาณสองปีนะเด็กน้อยขึ้นครองราชย์สองปีนะ อายุประมาณสิบสามก็ถูก ทำให้เสียชีวิตก็คือสิ้นพระชนนั่นแหละ หลังจากที่สิ้นพระยอดฟ้าแล้วเนี่ยขุนพิเรนทรเทพครับ ก็เลยเหมือนเป็นขุน ขุนนักรบอ่ะ ก็เลยวางแผนที่จะลอบปลงพระชนขุนวรวงศาที่ขึ้นเป็นกษัตริย์นะแล้วก็เอาเรื่องราวนี้ไปบอกกับ พระเทียนราชานะ ก็ร่วมเห็นดีด้วยนะ ในพงศาวดารเขียนไว้นะครับว่ามีการเสี่ยงเทียนด้วยนะ พงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเนี่ยได้เขียนว่ามีการเสี่ยงเทียนที่อุโบสถวัดป่าแก้วซึ่งสันนิษฐานว่าจะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล ส่วนคำให้การชาวกรุงเก่าเนี่ยได้เขียนไว้ต่างกันเลยนะ บอกว่ามีการเสี่ยงเทียนเหมือนกันนะเสี่ยงเทียนที่วิหารพระศรีสันเพชร ซึ่งก็แปลกเหมือนกันนะครับว่าจะลักลอบไปได้ยังไงนะครับเพราะว่าพระวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยอยู่ในพระราชวังนะแต่ก็น่าจะเป็นที่ พระอุโบสถวัดใหญ่ชัยมงคลนี่แหละนะ ก็ ทำการเสี่ยงเทียนก็คือว่าจะดูว่า คล้ายๆว่าเป็นการพยากรณ์ในสมัยโบราณว่า พระเทียนราชากับขุนวรวงศาเนี่ยใครจะมีบารมีในการขึ้นของราชย์พอเสี่ยงเทียนปุ๊บก็ผลออกมาว่า เทียนของขุนวรวงศานั้นดับก็เลยทำการวางแผนที่จะปลงพระชนโดยการหลอกล่อขุนวรวงศากับท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยให้ล่องเรือมาจากคลองสาบัวนะครับเพื่อมาคลองช้างบอกว่ามีช้าง แล้วก็ผ่านคลองที่เชื่อมกันระหว่างคลองบางปลาหมอ ในพงศาวดารเขียนไว้นะครับว่ามีการลอบสังหาร ขุนวรวงศาแล้วก็ท้าวศรีสุดาจันทร์อยู่บริเวณคลองบางปลาหมอ ปัจจุบันคลองบางปลาหมอเนี่ยก็คือว่าเปลี่ยนสภาพไปเยอะแล้วตื้นเขินนะตอนนี้มีการถมที่ด้วยนะเห็นว่าจะมีการสร้างหมู่บ้านมั้งนะถามลุงที่ดูแลวัดแรงบอกไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ขุนพิเรนทรเทพเนี่ยดักสังหารอยู่ที่คลองบางปลาหมอหรือคลองปลาหมอนี่แหละ พอล่องเรือมาปุ๊บมาถึงปุ๊บก็ดักสังหารทำการ ปลงพระชน แล้วก็ทำการนำเศียรเนี่ยไปเสียบประจานไว้ที่โคกวัดแรงที่ผมพามาชมแต่ต้นน่ะตรงนั้นน่ะ ก็ ปัจจุบันนี้มีศาลแม่หยัวศรีสุดาจันทร์อยู่ด้วยนะครับมีการสร้างขึ้นมา นี่ก็เป็นพงศาวดารของไทยนะครับส่วนในบันทึกของชาวต่างชาติเนี่ยเขียนไว้ ต่างกันเหมือนกันนะครับก็คือในใน บันทึกของเมเดปินโตชาวโปรตุเกสเนี่ยซึ่งอยู่ร่วมสมัยกับพระชาราชาได้เขียนไว้ว่า ดักสังหารลอบสังหารดีกว่า ทำการลอบสังหารในงานเลี้ยงใหญ่ นะ ส่วนในพงศาวดารของ ฟันฟรีดหรือบันบาลิสเนี่ยได้เขียนว่า ล่องเรือมานี่แหละนะครับแล้วก็ลอบสังหารลอบสังหารขุนวรวงศา กับท้าวศรีสุดาจันทร์แล้วก็ โยนให้สุนัขกิน นะ ส่วนข้าราชบริพารอื่นๆก็โยนทิ้งน้ำไปอันนี้เขียนค่อนข้างโหดเลยนะของบันบาลิส แต่พงศาวดารไทยเขียนก็เขียนโหดเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็ปลงพระชนนำเสียงไปเสียประจานไว้ที่โคกบัดแรง เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแผ่นดินมาอย่างนี้นะหลังจากที่สังหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ขุนพิเรนทรเทพเนี่ยก็ ถวายแผ่นดินนี้ให้กับพระเทียนราชาขึ้นของราชเป็นพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งพระมหาจักรพรรดิเนี่ยก็คือ เป็นพระสวามีของพระศรีสุริโยไทยนะหลายท่านก็คงจะ รู้จักดีนะครับส่วนขุนพิเรนทรเทพนะครับในอนาคตต่อไปก็เป็นพระมหากษัตริย์เช่นกันก็คือ เป็นพระมหาธรรมราชาซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราว คร่าวๆในประวัติศาสตร์ช่วงนั้นนะครับที่ช่วงที่มีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมีความวุ่นวายทางการเมืองมากเลยนะครับในช่วงปลาย พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมก็ได้ไป ศึกษาจากช่องของพี่หอยด้วยนะครับพี่หอยอภิศักดิ์นะซึ่งได้ทำการบรีฟเบื้องต้นในการเริ่มชมซีรีส์แม่หยัวยังไงลองไปรับชมดูนะครับก็คือ ได้รับทราบข้อมูลหลายๆอย่างทั้งบันทึกชาวต่างชาติทั้งพงศาวดารของไทยนะครับก็จะสามารถที่จะเรียบเรียงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเวลานั้นนะฮะยังไงก็ขอแนะนำให้ไปชมด้วยนะครับ